ไอ้ค่าพยานเบิกได้ครับถูกต้อง
ไม่ใช่เออเขาเขาอ่านให้จบก่อนอ่านให้จบก่อน อ่านให้จบก่อนหนังสือ
จึงให้กำชับเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องถือปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัด
อ่าอย่างเคร่งครัดแล้ว
ครับจึง แจ้งมาเพื่อดำเนินการ
อ่าแล้วทีนี้เอาแล้วทีนี้เขาแจ้งมาอย่างนั้นบอกอย่างเคร่งครัดแล้วน้องได้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดไหม
ไม่ผมก็เลยถามว่าคนไหนเป็นพยาน
คนที่มาให้ข้อเท็จจริงในสำนวนทุกสำนวน
ไม่ในที่นี้ผมจะทำเบิกให้แล้วคือคนไหนเป็นพยานที่จะได้ทำเบิก
ไม่ใช่ ก็ฟังกันบ้างดิ ฟังกันบ้างว่าเขาบอกบอกว่าให้ทุกคนเบิกได้คนที่มาให้ข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าเกิดว่า
ไม่ไม่แล้วคนไหนจะเบิก
ก็นี่ไงก็ที่คือพี่เป็นคนมายื่นแทนประชาชนเนื่องจากว่าเขาไม่รู้ว่าเขาต้องมีส่วนได้ เขาต้องมีส่วนได้ในการที่มานั่งให้ข้อเท็จจริงกับพนักงานสอบสวน แสดงว่าไม่เคยเบิกให้ประชาชนเลยใช่ไหมจนกระทั่งว่าเนี่ย
ผมทำเบิกเป็น
ฮะ
คือถ้าเป็นพยานในคดีอาญาที่ได้รับความเสียหายเบิกครับเบิกมีสิทธิ์เบิกได้แน่นอนครับ
อ่า อันนี้อ่านให้จบว่าเขาระบุใครบ้างคนที่มาให้ข้อเท็จจริง
ก็ผมอ่านแล้วไงว่าพยานข้อที่จริงที่เกี่ยวกับสำนวนเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมทำสำนวนคดีอาญาอยู่เนี่ยอันเนี้ย
อ่า อ่าอ่า
คนที่ให้มาการเป็นพยานเนี่ยผมก็เบิกให้เขา
อ่า อ่าคนที่มาแจ้งความถือว่าคนเขาก็เขาก็มีส่วนได้
แล้วมันเกี่ยวกับคดีไหม
เกี่ยวคนที่มานั่งให้ถ้อยคำนี่เขาถ้าเขาไม่เกี่ยวเขาจะมาทำไม
ถ้าถ้าเป็นแพ่งเกี่ยวกับคดีไหม
ฮะ
ถ้าเป็นแพ่งเกี่ยวกับคดีไหมครับ
เอาคนที่มาให้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีไหมอ่ะ
ตำรวจรับผิดชอบคดีอาญา
คดีแพ่งไหมอ่ะ เออน้องยืนยันไปว่าน้องไม่ให้เขา
ผมผมไม่อยากผม ผมมีหน้าที่
น้องทำหนังสือเลยว่า
เดี๋ยวอันนี้ผม
สอนอนี้ไม่ไม่ไม่เคยจ่าย
ไม่ใช่ ผมจ่ายตลอดเดี๋ยวผมมี งานทำต่อผมไม่อยากเสียพี่เพราะมันเสียเวลามาก
เอามันเสียเวลาก็ไปนี่น้องมาเถียงพี่ทำไมพี่มาหาพนักงานสอบสวน อันนี้น้องเดินมาข้างหลังพี่แล้วมา
อันนี้รับไปยัง ตอบยัง
อ๋อท่านบอกว่าให้มารอคิวน้อง นะครับ
อันนี้คิวเท่าไหร่อ่ะ
เอาคิวเท่าไหร่ไม่รู้
อันนี้เขามาตอบใคร เดี๋ยวรออันนี้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวคิวพี่
อาถูกไอ้รอคิวไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นั่งรอก่อนแล้วกัน
อ่าอ่าไม่ใช่ที่ผมมาหาพนักงานสอบสวนเนี่ยแจ้งให้น้องเขารู้
อันอันนี้น้องเขารู้อยู่แล้ว
เอาถ้าเขารู้เนี่ยขนาดน้องยังมาเถียงพี่เลยใช่ไหม เออน้องบอกว่าน้องไม่เคยเบิกตำรวจใช่ไหม
ผมไม่ได้บอกว่าเคยเบิกเบิกให้ทุกเคสที่เป็นพยาน
เอาเมื่อกี้น้องตอบโต้พี่ว่าถ้าเขามาแจ้งเองเขาไม่ได้ น้องอ่านเอกสารต้องอ่านให้ครบทุกหน้าเดี๋ยวว่าว่าผู้ตรวจการแผ่นดินหรือกระทรวงยุติธรรมเขาวางหลักเกณฑ์ไว้ยังไง
ผมผมรู้ผมอ่านผมทำตามระเบียบอยู่แล้ว
เออก็รู้ <laughs> รู้ทุกคนที่มานั่งเนี่ยอย่างป๋าเนี่ยเขามานั่งมาให้ข้อมูลพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาก็ต้องได้ถ้าในพื้นที่ป๋าก็ต้องได้สองร้อย ไม่ให้ก็เขียนบันทึกไปว่าท่านไม่ให้ เดี๋ยวผมดำเนินการต่อ